ครูหลอดเสียงคำขยำ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ครับครูหลอดเสียงคำขยำข่าวนะครับ วันนี้นะครับเราได้มาเยี่ยมและก็มอบ เงินช่วยเหลือนะครับในการเดินทางไปรักษาของน้องแชมป์ นะครับ ซึ่งเรา ก็ได้ทำการมอบไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วันนี้เราก็จะมีการสอบถามรายละเอียดนะครับ
มาคุยกันก่อนอื่นนี่อยากให้ ครูหลอดเกริ่นก่อนว่าครอบครัวน้องแชมป์นี่เป็นอะไรยังไงทำไมถึงต้องมาเยี่ยม
อ๋อครอบครัวของน้องแชมป์นะครับ ที่พวกเราเคยนำเสนอไปนั้นก็คือน้องแชมป์นะครับ ที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับมันอยู่ด้านหลัง ครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ สมองกระทบกระเทือนต้องผ่าสมองออกมานะครับผ่า เอากระโหลกศีรษะออกมาเพื่อทำการรักษาสมอง แล้วก็นอนติดเตียงอยู่ ตั้งแต่มกราเนาะมกรา 5 เดือนแล้วครับ 5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้ว ครับ ตอนนี้ก็คือไปรักษาครั้งสุดท้ายมา
เป็นผ่าการผ่าเอากระโหลกศีรษะ
นะ
กลับคืนมา
กลับคืนที่เดิมเนาะ
คืนที่เดิม
ตอนนั้นเนี่ยหัวเดี๋ยวเราค่อยดูอาการน้องทีหลังนะครับ
แล้วว่าถามว่า ครับเราจะมาถามวันนี้ว่าการรักษาของน้อง
ครับ
นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ที่ไปล่าสุดเนี่ยครับ
มาล่าสุด
ที่ไปพามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่วันที่ไปเลย
เนี่ยเรา
ไปเลยเพิ่นก็ มื้อแรกเพิ่นก็ไปนอนจ้ะมื้อที่สองเพิ่นจังให้อดข้าวอดอาหาร
อ๋ออดอาหาร
แล้วก็
เพื่อสีพาเนาะ
จ้ะ
มัน
ประมาณ 3 โมงจ้ะเพิ่นก็เอิ้นเข้าห้องผ่าตัด
คนป่วยหลายมันบ่ได้พา
ของมือต่อมา อ๋อ
คือเขาอดอาหารอยู่โรงพยาบาลหุ่นบ่ครับหรือว่าอดไปแต่บ้านเขาแล้ว
แม่น
อดอยู่โรงพยาบาล
อดอยู่โรงพยาบาล
อดอยู่โรงพยาบาล 6 ทุ่มจ้ะหลัง6 ทุ่ม
อ๋อครับ
ไปนอนอดอยู่หั่น
หลัง 6 ทุ่มไป
ครับ
บัดนี้ก็เข้าห้องผ่าตัดประมาณ รอผ่าตัดประมาณ2 ชั่วโมงบัดนี้ตอนกำลังผ่าน่ะประมาณ3 ชั่วโมงจ้ะ
อ๋อ
ใส่
ผ่าตัด
รอ
เวลาพาน่ะ3
ประมาณ
3
ชั่วโมง
แม่น
ชั่วโมงเขาไปนั่งรออยู่หันมาเถอะนั่ง
แม่นจ้ะ
กว่าสิเฮ็ดแล้วคือ
รวมนั้นรวมนี่ก็ประมาณ5 ชั่วโมงเกือบ6 ชั่วโมงพุ่นล่ะจ้ะ
โอ้ ใส่กะโหลกนี่แม่น
อ่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
บ่ครับ
ที่นี่ น้องฟื้นทันทีเลยบอกหรือจังใดช่วงที่ผ่าตัดออกมา
ผ่าตัดออกมาเพิ่นก็เป็นคล้ายๆกับว่าสะลึมสะลือจ้ะก็
สลืมสลืมมาออก
อ๋อ เออ ออก
จากห้องผ่าตัด
จากผ่าตัดแต่ว่า
แม่นจ้ะ
อ๋อ
รู้สึกตัวแล้ว
รู้สึกตัวจ้ะ
อ๋อ
ตาเมื่อนบ่ทันได้ได้จ้ะเพราะตาเพราะสะลึมสะลือนี่จ้ะ
สะลึมสะลือ อ่า
ตอนนอนอยู่โรงพยาบาลจักมือครับ
อัน
ไป
6 คืนจ้ะมื้อที่7ก็ได้กลับมาจ้ะ
อ๋อครับนอน6 คืนนะครับไปผ่าเริ่มไปตั้งแต่วันที่30 เนาะ
จ้ะ
30
พฤษภาคม2566 ครับ
มามื้อก่อน
แล้วก็ได้ลงผ่านี่คือวันที่
31วะ
31หรือวันที่1 ครับ
วันที่1จ้ะ
อ๋อวันที่หนึ่งอ๋อผ่าวันที่หนึ่ง
ได้ผ่าวันที่ 1 ครับ
อดสอง
อดสไปนอน <laughs> ไปนอนรอก่อน2
คนป่วยหลายเพิ่นก็เลย
วัน
ป่วยหลายเพิ่นก็เลยว่า
ครับโล
ให้กินแล้วอดวันที่หนึ่งได้ผ่า
ครับ เริ่มอดก็คือวันคืนวันที่31ใช่ไหมครับ
แม่
ครับ
แล้วก็วันที่1ก็ผ่าครับ
คนป่วยหลายจ้ะเพิ่นเลยบ่พาวันที่31
อ๋อรอคิวเอา
เพิ่น เลย
จ้ะ
ง่ายๆ
อดข้าวต่ออีก
<coughs> ก็เลยรอคิว
เป็นรอคิว
โอ้ก็ได้ได้อดเข่าหลายมื้อนะ
คราวนี้ช่วงที่ผ่าเสร็จแล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลนี่เป็นยังไงบ้างครับอาการ
พาเพิ่นการมองนี่ก็ตาข้างซ้ายเพิ่นพาน่ะก็ปิดไปเลยจ้ะบวมลงมา
มันสิแล้ว
โอ้ตาบวม
ตาพอมีมืดบ่ขึ้นจ้ะ
ซีกที่สมองยุบนะครับ
ปวด
ข้างยุบนี่แม่นบ่
จะบวมนะครับ
จ้ะ
อ๋อ
บวมแห้ง
ครับ อืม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 
วันนี้ เพิ่นก็สวนสายเหี่ยวเนาะก่อนสิเข้าไปผ่าสวนสายเหี่ยว
อ๋อ
แล้วก็โกนผม
อืม
อดอาหารใส่น้ำเกลือจ้ะรอ
อดอาหารโกนผม ใส่น้ำเกลือครับ
ครับ
สรุปแล้วความเห็นของคุณแม่ว่าไปพาแล้วมีความรู้สึก
อืม
ประทับใจหรือว่ามีความ คิดว่า
ว่าดีขึ้น
สิดีขึ้นจังใดความคิดว่า
จังใดครับ หลังจากได้รับการผ่าแล้วนี่คุณพ่อคุณแม่มีความมั่นใจจังใด
คิดว่านะ
บ่
คิดว่าดีขึ้นมากอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ดีขึ้นแนวนึงคือว่าเพิ่นได้เอากะโหลกเจ้าของขึ้นมาใส่จังซี่แม่จ้ะ
มันบ่ยุบ
อ่า
มาที่นี่
ถ้าบ่ทันได้เบิ่งว่ามันสิยุบบ่ทันได้มันทันได้ลงอยู่ครับ
ก่อนมื้อสิออกมา จากโรงพยาบาลน่ะเพิ่นก็เอาอันท่อออกให้จ้ะ
อ๋อที่อยู่ตรงคอที่เจาะครับ
อ๋อท่อนี่เอาออกแล้ว
ไปเจาะคอแม่จ้ะ
อ๋อปิดแล้ววันถัดไปนี่
จ้ะ
มันบ่ปิดนะครับแต่ว่ามันเขา
อ๋อ
หมอก็ว่ากำลังอันให้เพิ่นนั่นเนื้อเพิ่นตูนขึ้นมาออกเรื่อยๆ
ปิดไว้ซื่อ มันยังโกนอยู่มันเว้าบ่ทันออกมัน
โอ้นี่ล่ะมันอาจสิ
ถ้าตัวนี้
เสียงเขาเว้าบ่ได้ย้อนตัวนี้
ถ้าตัวนี้อุด
จ้ะ
มันตันขึ้นมาตันขึ้นมามันจั่งสิเว้าได้
เสียงเพิ่นก็มาเป็นบางครั้งจ้ะ
อืมอืมอืม
แล้วเนี่ยกำลัง อัดขึ้นมา
เว้าได้อยู่
ตั้งแต่ พามานี่คือยังบ่มีเห็นว่าผลกระทบต่อร่างกายมันหยังจังใดเทื่อแม่นบ่ครับ
กำลังพัฒนา
จ้ะก็บ่
ก็คือการเดินการเว้าการรับรู้หยังนี่ปกติแล้วบ่ครับตอนนี้
บ่ทัน เว้าบ่ทันได้อยู่ครับ
คือบ่คือรับรู้ไหมครับการรับรู้จากเฮาคือตอนที่มาเยี่ยมที่แรกไหมครับ
รับรู้อยู่ แม่นครับ
ก็ว่ามันซ้ำเก่าแล้วจ้ะ
ตามเก่าอยู่ครับ
ยังบ่ทันปานใดเนาะ
ยังกึกๆกะๆอยู่คือเก่าครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันอยู่เขาก็พามันใหม่ๆ
ครับ
จ้ะ
แล้ววันนี้หลังจากเฮาออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนี่หมอแนะนำการดูแลจังใดครับสำหรับ
ก็ต้องดูแลแผลก่อน
ผู้ป่วยคือน้องแชมป์นะครับเฮาจะดูแลจังใด
เพิ่นก็ว่าให้พักผ่อน14มื้อจังซี่แม่จ้ะ
14
พัก
อืม
วัน
ผ่อนแบบว่าบ่
อย่าฝ่าเฮ็ดหยังว่าไง
จ้ะ
บ่ทัน
คล้ายกับว่าบ่ให้เฮ็ดอิหยังจ้ะ
ทันได้ให้ย่างมันสิ
ยังไม่
พักผ่อนเต็ม
เก่ง
ให้ทำกิจกรรมอะไรเดินอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ให้ฝึกใช่ไหม
ที่ จ้ะ จ้ะ
มันย้านมันนั่นกระทบกระเทือน
อ๋อ
เพิ่น
ตัว
อ่าอย่าง
ย้านกระทบกระเทือน
มันบ่ทันได้
เรื่องสมอง
อ๋อครับ
ติดคัก
จ้ะก็เลยบ่ทันได้พาเพิ่นย่างกระดอกมีแต่
ส่วนมากก็พักผ่อนนี้ก็คือให้นอนใช่ไหม
นอน
จ้ะ
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน
กินนอนอ๋อ
ช่วงจนกว่าสิเพิ่นสิไปหาเพิ่นเพิ่นสิบอก
แล้ว
ครับ
วันที่20เพิ่นสิเว้าจั่งใดอีก
อ๋อ
โอ้แล้ว แล้วคราวนี้หมอก็นัดอีกเหรอครับเนี่ย
ครับนัดวันที่20นี่แหละสิฮอด
20 ที่จะถึงนี่อ๋อคราว
ครับ
เพิ่น
นี้ไปนี่เราต้องได้นอนไหมหรือว่าอะไรยังไง
บ่ได้นอนหรอกมั้งครับ
ก็สิบ่มีหยังก็สิบ่
เพิ่นสิ
ไป
คงสิบ่ได้นอน
ไปเบิ่งแผลเบิ่ง
ไปดู
คือ
แผลคอกับ
อาการ
อาจจะนัดไปดูอาการพัฒนาการ
อืม
แม่น
ว่าดีขึ้นขนาดไหนอย่างนี้เนาะ
อืมครับ
เพิ่นสิเบิ่งอันไหมยิบ
เพิ่นก็ให้ไปล้างแผลซุมื้ออยู่อนามัย
อ๋อ
บัดทีนี้วันที่15ก็ให้ไปอั่นแก้ไหมนี่จ้ะ
โอ้
15
บัวขาว
อ๋อบัวขาวกุชิ
อยู่บ่อขาวนี่จ้ะ
อ๋อช่วงนี้นี่เราต้องล้างแผลทุกวันนะครับท่านผู้ชม
นารายณ์ ล้างแผลทุกวัน ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ไปล้างแผลแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปที่โรงพยาบาล
จ้ะ
เราจะล้างที่
อนามัย
อนามัย
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อนามัยโรงพยาบาล ครับเพราะว่าจากอนามัยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อหมดแล้วเนาะเป็นโรงพยาบาลแล้ว
อ่า เออเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ส่งเสริมสุขภาพ
จ้ะ
ตำบล
ประจำตำบลนาขาม
นั่นแหละ
ก็เท่ากับเป็นสาขาย่อยของโรงพยาบาล
ครับแต่ว่าวันที่15ไป
ไปแก้ไหม
ตัดไหมเนาะไปตัดไหม
ตัดไหม
คือล้างอยู่ที่นี่แต่ว่าตัดไหมต้องไปที่โรงพยาบาล
15
จ้ะ
ไปโรงพยาบาลกุชินาไร่บ่ครับ
วัน
แม่นจ้ะ
บ่ได้ไปที่กาฬสินธุ์นั่นเนาะครับ
บ่จ้ะ
มื้อนี้วันที่7เนาะแม่นบ่
คือวันที่20นี่นัดไปกุชินาไร่นี่บ่ครับ
วันที่ 20ไปกาฬสินธุ์
15
อยู่
อ๋อ
นี่วันที่ 15
15 กุชินารายณ์
อ๋อ
ไปตัดไหม
15นี่ตัดไหมที่กุชินารายณ์อ๋อ
จ้ะ
20
20นี่ต้องไป
จ้ะ
ไปเช็ค
ที่
ไป
ที่
กาฬสินธุ์
ไปให้
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
หมอใหญ่เช็กจ้ะ
อ๋อ
มีติ๊กมี
ไปนี่ก็คือเดินทางนี่ก็ต้องเหมารถไปอีกเหมือนเดิม
ก็ไปคือเก่าจ้ะ
ครับ
สามเที่ยวแล้ว
ครั้งละ
1,500
1,500 นะครับ
แม่นอยู่จ้ะ
ไม่ต่ำกว่า1,500เนาะ
ครับ
ครับแต่ละครั้งไปก็
ค่ากินค่าอยู่ก็ต้องดูแล
ค่าอยู่ค่ากินด้วย ครับ
รถด้วยเจ้าของคนขับรถด้วยใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ครับนี่คือคร่าวๆนะครับในการรักษาน้องแชมป์นะครับแต่เท่าที่ดูๆนะตัว
ครับ การดูแลก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับตอนนี้เนาะยังไม่ได้เรื่องเดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ครับ
ยัง
มีแต่พาย่างไปเหี่ยวหั่นแหล้วว่าบ่ให้เรียนบ่ให้ย่างย้านมันทันได้
อ๋อครับ
คือตอนนี้ต้องประคับประคอง
อยู่โตครับ
เวลาเดินไปห้องน้ำเนี่ยก็คือต้องประคองอยู่
ก่อนอย่าให้กระทบกระเทือน
ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ
คืออย่าให้กระทบกระเทือน
คราวนี้ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ยังเป็นคุณแม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับส่วนคุณพ่อก็ยังไปทำงาน
แม่น
ครับ
ปกติ
ผมบ่ได้ไปแล้ว
ครับ
มันเบิ่งเวลาว่าจะถามว่า
ครับ
ไปล้างแผลมาก็
3 โมงนี่ผมสิไปได้บ่เพิ่นสิ
สวยล่ะจ้ะก็เลย
เอาเวลาเราไปล้างแผลนี่เราเอานั่งรถอะไรไปครับมอเตอร์ไซค์เหรอ
3อัด 3ไปนะครับ
มอเตอร์ไซค์จ้ะ
อ๋อ
ซ้อนกันสามคน
มอเตอร์ไซค์นี่ต้องอัดสามพ่อเป็นคนขับ
มอไซค์ซ้อนสาม
แม่น
เอาลูกนั่งกลางแล้วแม่ก็ประกบท้าย
แม่นจ้ะ
อ๋อครับ
ว่าสิไปหาเบิ่งป้าให้เพิ่นพาไปผมไปเฮ็ดงาน
อืม
เอาซาเล้งเพิ่นไป
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าบ้านเราไม่มีรถยนต์เนาะเรามีแต่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็
ต้องไปคำไปสองคนก็ย้านเพิ่นหงายหลัง
ซาเล้ง อ๋อครับ
เพิ่นยังจับบ่ทันได้ดีอยู่คัดยังบ่ทันได้คัด
ต้องมีผู้ประกบหลัง
ต้องมี
แม่นจ้ะ
ว่ายังไง
ผู้ประกบหลังไว้
ครับ
แต่นั่งจั่งซี้เพิ่นนั่งทนบ่ทนเพิ่นยังอยากเง้อหลังหงายอยู่ ก็เลยต้องหาคน
ก็
ก็ท้ายนี้ผมเองก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่น่ะ
ประกบไว้
อวยพรให้แม่ลินดาแม่ผู้ใหญ่ใจดีเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ลินดาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ช่วยเหลือเรามาเนาะถึงแม้ว่ามันไม่มากมายอะไรก็ถือว่า
จ้ะ
เป็น ด้วยแรงใจด้วยน้ำใจน้ำใสใจจริง
ครับก็คือมันก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยครอบครัวเราได้ให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ ก็อยากจะให้
จ้า
คุณแม่มันอวยพรครับผม
พูดถึงคุณแม่ครับ
จ้าขอขอบคุณคุณแม่ลินดา
ครับ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์หลายๆด้วยค่ะที่ ให้เงินมาจ้า2,000 บาทก็สิพาน้องแชมป์ไปโรงพยาบาลอีกคือเก่าละจ้า
ครับ
เป็น
ค่าใช้จ่ายค่าหยังจ้า
เป็น
ขอบคุณหลายๆขอให้มีความสุขความเจริญหลายๆด้วยค่ะ
ครับให้คุณแม่มีสุขภาพแข็ง
ครับ
จ้า
แรงนะครับ เด้อครับก็
จ้า
ครับก็
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยไปหน้าครับ
จ้า
ทั้งพ่อฝรั่งน้ำพร้อมครับทั้งครอบครัวนั่นแหละครับ
เอ่อ ทั้งครอบครัวครับ
ทั้งครอบครัวจ้า
ครับครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ทางนี้ก็จะติดตามนะครับ เข้ามา
อาการ ครับ
ดูอาการเรื่อยๆนะครับติดตามการความคืบหน้า
ครับความคืบหน้าไปให้คุณแม่ได้เห็นว่า
ให้
หลังจากที่คุณแม่ได้ช่วยเหลือไปแล้วน้องมีการพัฒนาการดีขึ้นอะไรยังไงก็จะติดตามให้ชมเรื่อยๆนะครับ
ดีขึ้นอย่างไรนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
ครับก็ขอฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม
ถ้าใครต้องการช่วยเหลือ
ฝาก ครับ ที่ม
คีรับมีจิตใจ
จิตใจที่
ใจบุญ
เป็นกุศลก็อยากร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทั้งสองช่องนะครับ
ครับ
ครูหลอดเสียงคำขยำข่าวแล้วก็
ครับแล้วก็ก๊อกนิวครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ